วัดโพจัดใหญ่ งานฉลองนวดไทยมรดกภูมิปัญญา
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม มูลนิธิทุนพระพุทธยอดฟ้าในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพน มูลนิธิสิริวัฒนภักดี และภาคีภาคีเครือข่ายด้านการนวดไทย จัดงานฉลองนวดไทยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และงานสัปดาห์วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ เพื่อเฉลิมฉลองในวาระที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNESCO ได้ประกาศรับรองขึ้นทะเบียนนวดไทย เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ที่เมืองโปโกตานะคะ ที่สาธารณรัฐโคลอมเบีย เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็ได้สร้างความยินดีแก่ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง โดยก็จะมีการกำหนดจัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนปีนี้ค่ะ
พร้อมกันนี้ครับยังได้รับเกียรติจากพระธรรมรัตนากรเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูและอาร์คบิชอปพอลชางอินนัมเอกอัครพระสมณทูตนครรัฐวาติกันประจำประเทศไทยร่วมพิธีเปิดงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร โดยภายในงานประกอบด้วยโซนนิทรรศการสดุดีพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย นวดไทยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาทางการแพทย์แผนไทย ฤาษีดัดตนต้นกำเนิดนวดไทย โซนศาสตร์นวดไทยสืบสานมรดกโลก การสาธิตการนวดไทยวัดโพ บริการนวดไทย ตรวจรักษากล้ามเนื้อและเส้น การนวดไทยสี่ภาคที่มีเอกลักษณ์เฉพาะพื้นถิ่น โซนเวทีเสวนาการแสดงทั่วโลกยนต์วิจิตรศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย ประกอบด้วยกิจกรรมเสวนานวดไทยการแพทย์แผนไทย การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง การแสดงฤาษีดัดตน การแสดงศิลปะพื้นบ้านไทยและร่วมช็อปโซนร้านค้าประกอบด้วย โซนมหัศจรรย์ตำรับยาสมุนไพรไทยแก้สัพพโรค โซนไร้โรคภัยกินอย่างไรให้เป็นยา โซนสืบทอดภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และโซนครบเครื่องศาสตร์นวดไทยครับ
นอกจากนี้นะคะ วัดโพยังเป็นแหล่งเล่าเรียนสรรพวิชาความรู้ภูมิปัญญาไทยหลายแขนงในบรรดาสรรพวิชาจารึกวัดโพซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ชิ้น ซึ่งได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกโดยองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโก โดยจำนวนนั้นนะคะมี หกสิบ ชิ้นพิเศษจารึกเกี่ยวกับการนวดไทยไว้ เป็นหลักฐานองค์ความรู้การนวดไทยที่มีความสมบูรณ์ครบถ้วนมากที่สุดในปัจจุบันค่ะจนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจนะคะที่จะร่วมสืบสานและภาคภูมิใจกับภูมิปัญญาของคนไทย ที่ได้รับการยอมรับระดับโลก ทรงคุณค่าทางภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ร่วมเฉลิมฉลองนวดไทย มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และงานสัปดาห์วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติได้ ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง สอง พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งเย็น ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานครค่ะ